โอ้โหโดนไปก่อนหนึ่ง แตก
โอดิซี่นำ1-0ครับ
โอ้โหเรียบร้อยจบ
จบครับจบครับ
จบแตก
ถ้าเทียบว่าคินเดรดกับลิซันดรามันน่าหยิบลิซันดรามากกว่านะด้วยความที่มัน control ง่ายดี
คิดว่าหยิบตัดอีกฝั่งก็ได้นะหยิบไม่ฝั่งเลนน่าดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
สรุปว่าทีมคอกไดเลือก first แรกครับ
ได้
คินเดดอะเนาะผมว่าคินเดด
คินเดด
คินเดดเลยครับ
คืออันนี้เราไม่ต้องกลัวไงเราไม่ต้องกลัวอาเซียหลุดแล้วเราไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะสุดท้าย deck เราสามารถ deck 2เราเล่นเป็นอาเซียได้อยู่
คินเดดกับอะไรดีอาเซียไหม
ผมว่าอาเซียดีสุดแล้วใน choice ที่เหลือ
ใช่คินเดดกับอาเซียครับ
นาซัตเล่น Shadow Eye เลอบรองเอาไปเล่นกับแอชเป็น deck ฟีด
เลอบองนี่น่าจะแน่ๆอยู่แล้วเรามาดู
เลอบองไม่ได้บองไม่ได้
อาซัดดีป่ะ
โอเคถ้างั้นนาซัตเลอบองไปเลยครับง่ายดีจัด deck ง่าย
เฮ้ยนาซัต
นาซัต
ว่ะมันเลือกนาซัตวะพี่โคตรพีค
งั้นเราหยิบซิลเวอร์ป่ะผมว่าซิลเวอร์เก่งสุดนะใน
ซิลเวอร์เรเน็ก
pool ที่เหลืออยู่เนี่ย
ใช่ซิลเวอร์กับเรเน็กน่าจะ safe กว่าทาริยะมันอาจจะยากไปในตอนนี้
ใช่ใช่
เลยครับเอาเนี่ยเนาะซิลเวอร์เรเน็กครับที่
ไปเรา safe pick เจโฟไป
เจโฟดีกว่าเป็นเจ้าอาร์ติฟี่เลยครับ
ไม่ อย่าเลย เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวอายเขา
แล้วเจอกัน 13 มีนาคมนี้ Legends of Runeterra Shurima Showdown.